สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A Solo Tells เล่าเรื่องกินเน้นเรื่องเที่ยวนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยจะไปทั้งหมด 6 วัน 5 คืนสำหรับช่วงเวลาเดินทางนะครับ ผมเดินทางช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับ ต่อต้นเดือนพฤศจิกายนของปี 2024 ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตนับเป็น Day 0นะครับ เพราะว่าจะเป็นวันเดินทางนะครับ โดยผมจะออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยด้วยสายการบิน Vietnam Airlines ซึ่งจะออกเดินทางจากประเทศไทยนะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นช่วงค่ำนะครับ แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศเวียดนาม แล้วก็จะไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในช่วงเช้าตรู่ของวันถัดไปครับ โดยจังหวัดที่ผมจะไปเที่ยวในครั้งนี้นะครับ หลักๆเนี่ยผมจะไปเที่ยวที่จังหวัดนางาโนะนะครับ รวมถึงนะครับก็จะมีไปเที่ยวในกรุงโตเกียวด้วยครับ ซึ่งการที่ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับ ผมก็เดินทางด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เที่ยวด้วยคนเดียวเช่นเคยนะครับ หลังจากนี้นะครับผมกำลังจะเดินเข้าไปเช็คอินนะครับที่สายการบิน Vietnam Airlines แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อครับ สำหรับสายการบิน Vietnam Airlines นะครับที่ผมกำลังจะไปเช็คอินเนี่ยเคาน์เตอร์ของเขานะครับจะอยู่ที่แถว L นะครับแล้วผมก็เดินตามป้ายนี้มานะครับเพื่อที่เตรียมตัวจะต่อแถวไปเช็คอินนะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่เขาจะแจ้งว่าเคาน์เตอร์ที่จะเปิดให้ไปเช็คอินเนี่ยจะเปิดเวลากี่โมงนะครับโดย flight บินของผมเนี่ยจะเป็น flight 19 นาฬิกานะครับที่จะออกจากสุวรรณภูมิไปที่ฮานอยนะครับซึ่งเขาก็จะแจ้งว่า flight บินนี้นะครับจะเปิดให้เช็คอินได้เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับหรือล่วงหน้าประมาณ 3 ชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นแถว L นะครับซึ่งก็จะเป็นแถวของ Vietnam Airlines นะครับ ที่ผมมาต่อคิวเช็คอินนะครับ
ขึ้นเครื่องบิน แจ้งเจ้าหน้าที่สายการบินเพื่อทำการเช็คอิน ขอบคุณค่ะ Attention please. To comply with the Civil Aviation Authority of Thailand.
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการไปเช็คอินมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเขาก็จะให้ boarding pass มา 2 ใบนะครับ ก็จะเป็น boarding pass ที่เป็นจากประเทศไทยนะครับ ไปที่ประเทศเวียดนาม แล้วก็เป็นจากประเทศเวียดนามนะครับ ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนๆจะต้องเก็บ boarding pass 2 ใบนี้ให้ดีๆนะครับ เขาจะให้มาทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินเข้าไปที่โซนบริเวณผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะไปผ่านจุดตรวจสัมภาระนะครับ แล้วก็ไปผ่านจุดตรวจหนังสือเดินทางนะครับ หลังจากที่ผมนะครับได้ผ่านจุดตรวจสัมภาระผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็จุดตรวจหนังสือเดินทางนะครับ ผมก็เดินมาถึงจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะเตรียมเดินไปที่เกตนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปขึ้นเครื่องบินกันครับผม สำหรับไฟล์บินนี้นะครับ เกตที่ผมได้เนี่ยก็เป็นเกต G5 นะครับ ซึ่งผมกำลังจะเดินไปที่เกต G5 นะครับ โดยขณะนี้นะครับผมเนี่ยกำลังจะเดินไปที่เกตนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินจากสุวรรณภูมิไปที่ฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ โดยผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมดังนี้นะครับสำหรับสายการบิน Vietnam Airlines เนี่ยเป็นสายการบินที่ผมนะครับจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศเวียดนามนะครับ โดยขาไปนะครับผมเลือกไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินที่ฮานอยประเทศเวียดนาม หลังจากนั้นนะครับจากฮานอยเนี่ยผมก็จะบินไปที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยสายการบิน Vietnam Airlines นะครับเป็นสายการบินที่ผมเนี่ยเคยใช้บริการมาแล้วนะครับตอนที่ผมไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งที่ผมเคยใช้บริการของสายการบินนี้เนี่ยก็ค่อนข้างนานมากแล้วนะครับหลายปีแล้วซึ่งในภาพจำของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นสายการบินที่โอเคนะครับโดยการเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้ของผมเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจนะครับกลับมาใช้บริการสายการบิน Vietnam Airlines อีกครั้งนะครับ
Delhi. It's now boarding at gate E1. Please board at gate E1 immediately. Thank you.
ในส่วนของเที่ยวกลับนะครับผมก็เลือกกลับจากสนามบินนาริตะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมาเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้นะครับที่ประเทศเวียดนามและจากโฮจิมินห์ซิตี้นะครับผมก็นั่งเครื่องบินของ Vietnam Airlines กลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิที่ประเทศไทยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเที่ยวบินนะครับด้านระยะเวลาการบินนะครับจากสุวรรณภูมิประเทศไทยไปที่ฮานอยประเทศเวียดนามเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเกือบๆ2ชั่วโมงนะครับ ด้านระยะเวลาการรอต่อเปลี่ยนเครื่องบินนะครับจะใช้เวลารอประมาณนะครับจะอยู่ที่3ชั่วโมง30นาทีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศบนเครื่องบินกันครับผม สำหรับเครื่องบินที่ผมกำลังเดินทางไปที่เวียดนามนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบิน Boeing 787-10 นะครับ เราจะเป็นที่นั่งแบบแถวละ 3 3 3 นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่นั่งโดยรวมบนเครื่องบินที่กำลังจะเดินทางไปที่เวียดนามนะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเวททิชชู่นะครับ ซึ่งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเขาก็จะแจกให้ผู้โดยสารนะครับ สำหรับ Vietnam Airlines นะครับ ก็เป็นสายการบินนะครับที่ได้รับการรับรองจาก Skytrax นะครับ ให้เป็นสายการบินระดับ 4 ดาวด้วยนะครับ สำหรับประเภทที่นั่งที่ผมจองมานะครับ ก็จะเป็นประเภทที่นั่งที่เรียกว่า Economy Class นะครับ ซึ่งก็จะเป็นประเภทที่นั่งที่ผมจองทั้งแบบไปและกลับเลยนะครับ ในส่วนของสัมภาระกระเป๋าที่โหลดนะครับ จะได้ 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะได้น้ำหนัก 23 กิโลกรัมนะครับ ในส่วนของสัมภาระที่เป็นกระเป๋าถือขึ้นเครื่องนะครับ จะได้น้ำหนักรวมทั้งหมด 12 กิโลกรัมนะครับ โดยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือจะเป็น 10 กิโลกรัมบวกกับ 2 กิโลกรัมนะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นบริเวณที่นั่งนะครับ ที่ผมจองมากับสายการบิน Vietnam Airlines นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณเก้าอี้ที่นั่งกันนะครับ ซึ่งในภาพรวมบริเวณเก้าอี้ที่นั่งของสายการบินนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายกว้างขวางพอประมาณนะครับ ผมว่าก็ตามมาตรฐานของสายการบินที่เป็นลักษณะของ Full Service นะครับ ในขณะที่ผมนะครับมีความสูงประมาณเกือบๆ170 เซนติเมตรนะครับ ในพื้นที่ที่เราสามารถเหยียดขาได้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าสามารถเหยียดขาได้สะดวกสบายประมาณนึงเลยนะครับ ในจุดนี้ในภาพรวมส่วนตัวผมว่าโอเคเลยนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณหน้าจอกันนะครับ ก็บริเวณหน้าจอในภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ซึ่งก็จะมี จุดที่เราสามารถเสียบ USB นะครับ เพื่อที่จะชาร์จโทรศัพท์ของเราได้นะครับ อยู่บริเวณหน้าจอตรงนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับเขาก็จะมีแผนที่ให้เราดูด้วยนะครับว่า เครื่องบินที่เรากำลังจะบินจากกรุงเทพไปที่ฮานอยเนี่ย จะบินไปเส้นทางประมาณไหนนะครับ ก็จะมีแผนที่ให้เราดูระหว่างการเดินทางด้วยนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบริเวณหน้าจอนะครับ ที่เป็น In-Flight Entertainment กันนะครับ ซึ่งในภาพรวมๆเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็น In-Flight Entertainment ที่โอเคมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาพยนตร์นะครับ เพลง เกมนะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตามหน้าจอนี้นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของภาพยนตร์หรือหนังเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีตัวเลือกที่เยอะแล้วก็หลากหลายมากเลยนะครับสำหรับ In-Flight Entertainment ของ Vietnam Airlines ครับผม สำหรับส่วนนี้นะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศของห้องน้ำบนเครื่องบินของ Vietnam Airlines กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ รวมๆนะครับ ของห้องน้ำบน สายการบิน Vietnam Airlines นะครับเที่ยวบินที่ไปจาก สุวรรณภูมินะครับประเทศไทยไปที่ฮานอยประเทศเวียดนามครับผม และแน่นอนครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องนะครับ โดยอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องเนี่ยผมเลือกเป็นอาหารจานหลักที่เป็นไก่นะครับ หน้าตาอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรสชาติเนี่ยผมก็คิดว่าก็โอเคนะครับผมว่าก็ตามมาตรฐานอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องบินที่เป็นแบบ full service แบบนี้นะครับในภาพรวมก็รับได้ ในด้านของปริมาณนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ว่าเขาให้มาโอเคนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น flight บินที่บินไม่นานมากนะครับปริมาณประมาณนี้ผมก็ว่าโอเคสำหรับของเครื่องดื่มนะครับเขาก็จะเสิร์ฟเครื่องดื่มด้วยนะครับเราก็สามารถขอได้นะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับแต่เราก็สามารถขอเครื่องดื่มได้นะครับ ซึ่งเครื่องดื่มที่เขาเสิร์ฟนะครับที่เราสามารถขอได้เนี่ยก็จะตามมาตรฐานของสายการบินที่เป็น full service นะครับ และในตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินที่ฮานอยประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมกำลังจะเดินไปตรงจุดที่ผมจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องนะครับซึ่งผมก็เดินตามป้ายนี้มานะครับที่เขาเขียนว่า Transfer Arrival ป้ายนี้นะครับ โดยผมก็เดินตามนักท่องเที่ยวเขาไปนะครับซึ่งก็เดินไม่ได้ไกลมากนะครับก็จะไปถึงตรงจุดที่ จะต้องเดินต่อที่จะไปจุดเปลี่ยนเครื่องนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเดินตามป้ายมานะครับที่เขาเขียนว่า Transfer Arrival นะครับเมื่อมาถึงจุดๆนี้ครับก็จะมีป้ายบอกนะครับที่จะเป็นลูกศรไปทางซ้ายมือนะครับแล้วผมก็ไปเดินไปถามพนักงานนะครับที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับที่กำลังคุยกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นอยู่เนี่ยว่าจุด transfer ผมจะไปตรงไหนต่อนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะให้สติ๊กเกอร์ที่เขียนว่า Transit มาให้ผมด้วยนะครับซึ่งต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสติ๊กเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะต้องไปผ่านจุดที่ต้องไปตรวจสัมภาระนะครับ สำหรับจุดตรวจสัมภาระนะครับเราต้องโชว์พาสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัว boarding pass ของเราด้วยนะครับ หลังจากที่ผ่านจุดตรวจสัมภาระนะครับจุดเมื่อกี้ครับที่ผมไปอ่านป้ายข้อมูลนะครับว่า flight บินของผมจะต้องไปที่ gate ไหนนะครับผมก็ไปอ่านข้อมูลตรงนั้นมานะครับแล้วก็เดินไปที่ gate นะครับ ซึ่งจะบอกว่าสนามบินที่ฮานอยเนี่ย ขนาดเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับซึ่งเวลาที่เราเดินไปที่ gate เนี่ยก็จะเดินไปถึงได้ง่ายนะครับเดินไปไม่ไกลนะครับเดินไปไม่นานมากก็จะถึงตรง gate ที่เราเตรียมที่จะเตรียมขึ้นเครื่องนะครับ โดยความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ขั้นตอนการตรวจสัมภาระนะครับ แล้วก็เดินไปที่ gate ที่สนามบินที่ฮานอยเนี่ยต้องบอกว่ารวดเร็วมากนะครับ ใช้เวลาไม่นานมากเลยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเครื่องนะครับ แล้วก็มารอขึ้นเครื่องที่ gate ได้แล้วครับ โดยรวมเนี่ยต้องถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับ สำหรับกระเป๋าสัมภาระที่เราโหลดมานะครับ ถ้าเรามาเปลี่ยนเครื่องเนี่ยและใช้เวลาเปลี่ยนเครื่องไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ กระเป๋าของเราจะถูก check through นะครับไปที่ปลายทางเลยนะครับ ก็คือที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะไปรับกระเป๋าที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มารออยู่ที่หน้าประตู gate นะครับ ตามข้อมูลที่ผมอ่านนะครับ ซึ่ง flight บินของผมเนี่ยก็จะเป็นรอบเที่ยงคืน 25 นาทีนะครับ ที่จะออกจากฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ ไปที่สนามบินนาริตะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในระหว่างที่ผมนั่งรอจะเตรียมขึ้นเครื่องไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมจะให้ดูสติ๊กเกอร์ที่เขาเขียนว่า transit นะครับ ที่ผมเนี่ย ไปได้มาจากตอนที่ผมไปสอบถามพนักงานเขานะครับว่าจุดที่จะไป transit ไปตรงไหนนะครับเขาก็จะให้สติ๊กเกอร์ตัวนี้มาด้วยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อย่างที่ผมบอกครับ พอได้สติ๊กเกอร์ตัวนี้มาเนี่ยเราก็ไปตรงจุดที่ไปตรวจ สัมภาระนะครับ ก่อนที่จะมาที่ gate ตรงจุดนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันครับผม ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินขึ้นไปบนเครื่องบินนะครับ ที่จะเดินทางจากฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ ไปที่สนามบินนาริตะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศ เที่ยวบินนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับรายละเอียดเที่ยวบินนะครับ flight บินจากฮานอยนะครับไปที่นาริตะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจากข้อมูล flight ที่ผมได้รับมาตอนที่ผมจองตั๋วเครื่องบินนะครับเขาแจ้งว่าจะใช้เวลาการบินอยู่ที่ประมาณนะครับ4ชั่วโมง35นาทีครับ ซึ่งเขาก็จะมี headset นะครับหมอนนะครับแล้วก็ผ้าห่มเนี่ยแจกให้กับผู้โดยสารด้วยนะครับ ที่บริเวณหน้าจอนะครับก็แน่นอนครับก็จะมีช่องเสียบ USB นะครับที่เราเนี่ยสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับ ด้วยความที่ผมเคยกล่าวไปแล้วนะครับว่าผมเนี่ยสูงประมาณเกือบๆ170เซนติเมตรนะครับพื้นที่เหยียดขาบริเวณนี้ก็ต้องบอกว่าโอเคเลยนะครับสามารถเหยียดขาได้ค่อนข้างสบายเลยนะครับแล้วก็บริเวณเก้าอี้ที่นั่งเนี่ยในภาพรวมก็ต้องถือว่านั่งสบายตามมาตรฐานของสายการบินที่เป็น Full Service นะครับ สำหรับเครื่องบินนะครับที่ผมกำลังนั่งจากฮานอยประเทศเวียดนามนะครับไปที่สนามบินนาริตะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็น Boeing 787-9 นะครับ โดยแถวที่นั่งนะครับก็จะเป็นแถวแบบ 333 นะครับ สำหรับในด้านของ In-Flight Entertainment นะครับในภาพรวมเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว flight ที่บินจากสุวรรณภูมิมาที่ฮานอยนะครับ ซึ่งจุดเด่นมากๆเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นตัวเลือกของภาพยนตร์นะครับที่มีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลากหลายมากๆเลยนะครับส่วนอื่นๆนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงนะครับหรือเกมนะครับหรือฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับก็จะมีแผนที่ให้เราดูแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นแผนที่เส้นทางการบินนะครับจากฮานอยนะครับไปที่นาริตะประเทศญี่ปุ่นครับ ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศของห้องน้ำนะครับ บนเครื่องบินไฟล์จากฮานอยนะครับประเทศเวียดนามไปที่นาริตะประเทศญี่ปุ่นกันครับ ซึ่งภาพรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับระหว่างเดินทางเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟ snack นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟเป็น mixed nut นะครับ ควบคู่ไปกับตัวน้ำดื่มนะครับแล้วก็กระดาษทิชชู่ตามนี้เลยนะครับ และก็แน่นอนครับเขาก็จะเสิร์ฟอาหารบนเครื่องนะครับซึ่งหน้าตาอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ flight บินจากเวียดนามไปที่ญี่ปุ่นครับผม เมนูอาหารจานหลักที่ผมสั่งไปนะครับก็จะเป็นเนื้อไก่นะแล้วก็จะประกอบไปด้วยโยเกิร์ตนะครับ ขนมปังเนยนะครับแล้วก็ผลไม้นะ ในส่วนของเครื่องดื่มนะครับก็มีตัวเลือกค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถสอบถามพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้เลยนะครับ สำหรับราคาตั๋วเครื่องบินนะครับ สายการบิน Vietnam Airlines ที่ผมมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับแบบไปและกลับโดยที่นั่ง Economy Class นะครับผมจองผ่านเว็บไซต์ OTA มานะครับ สำหรับราคาเนี่ยจะมีเศษสตางค์นะครับผมจะขออนุญาตปัดขึ้นนะครับโดยราคาที่ผมจ่ายไปนะครับ1คนจะอยู่ที่ 11,226 บาทครับ ในที่สุดนะครับผมก็เดินทางมาถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับที่สนามบินนาริตะจังหวัดชิบะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าไฟล์บินของ Vietnam Airlines นะครับจากฮานอยเนี่ยมาที่นาริตะญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างตรงเวลาเลยนะครับก็คือประมาณ 7 โมงเช้านะครับถือว่าค่อนข้างตรงเวลาเลยนะครับ โอเคครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็ไปรับกระเป๋าแล้วก็ไปผ่านจุดศุลกากรนะครับเพื่อที่จะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีของปี 2024 กันครับผม ครับผมจะขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เสียสละเวลามาดูคลิปวิดีโอของผมมาถึงตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลเป็นไอเดียในการตัดสินใจที่จะจองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวญี่ปุ่นของเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอยากจะฝากรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปวิดีโอผมเนี่ยผมทำเองคนเดียวทุกขั้นตอนเลยนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับที่ผมเนี่ยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นคนเดียวในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีของปี 2024 นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ